อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับ ผมชื่ออาจารย์พีระอารีศรีสมจากคณะเทคนิคการสัตวแพทย์นะครับ ผมเป็นเจ้าของผลงานเรื่องของวัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายจากผักตบชวานะครับ ตัวแนวคิดในการที่จะทำนวัตกรรมตัวนี้เนี่ยนะครับก็เริ่มมาจากเรื่องของปัญหาของ คณะเรานะครับที่จะต้องมีการเลี้ยงสัตว์ทดลองนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ตัวขี้เลื่อยนะครับหรือว่าตัวซังข้าวโพดเป็นวัสดุรองนอนนะครับซึ่งปัญหาของการใช้ขี้เลื่อยหรือว่า ซังข้าวโพดเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของฝุ่นนะครับที่มาจากขี้เลื่อยหรือว่าซังข้าวโพดเหล่านี้นะครับ ซึ่งมันจะมีปัญหาการเป็นฝุ่นฟุ้งในกรงเลี้ยงสัตว์นะครับและเวลาเรา สัตว์เขาคุ้ยเขี่ยเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดเป็นฝุ่นผงแล้วสัตว์หายใจเข้าไปก็จะมีผลต่อเรื่องของการเกิดภูมิแพ้นะครับหรือว่ามีปัญหาในระบบทางเดินหายใจในตัวสัตว์ได้นะครับเราก็เลยมองหาตัววัสดุอื่นนะครับที่จะเข้ามาทดแทน การใช้ขี้เลื่อยนะครับหรือว่าซังข้าวโพดนะครับซึ่งตัวขี้เลื่อยเองเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเราใช้ในประเทศส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับก็นำเข้ามาจากต่างประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเลี้ยงสัตว์ที่เป็นกลุ่มของ exotic เนี่ยนะครับก็จะมีการใช้ วัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายเนี่ยนะครับที่มาจากนำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นขี้เลื่อยนะครับหรือว่าอย่างชิ้นนี้นะครับก็เป็นกระดาษนะครับที่จะต้องนำเข้ามานะครับจากต่างประเทศนะครับหรือแม้กระทั่งตัวซังข้าวโพดเองนะครับซึ่งตัวซังข้าวโพดอันนี้เนี่ยนะครับก็ มันก็จะมีข้อจำกัดเพราะว่าในพื้นที่แต่ละพื้นที่เนี่ยมีการปลูกข้าวโพดแตกต่างกันนะครับการนำซังข้าวโพดมาใช้เป็นวัสดุรองนอนเนี่ยนะครับมันก็จะต้องมีการขนส่งนะครับตัววัสดุรองนอนต่างๆเหล่านี้นะครับก็เลยต้องไปหาว่าเราจะใช้อะไรเข้ามาทดแทนสิ่งต่างๆเหล่านี้ส่วนตัวเนี่ยนะครับก็มองหาวัสดุที่เป็นปัญหาในประเทศของเรานะครับซึ่งพบว่าปีหนึ่งนะครับมีปัญหาเรื่องของผักตบชวานะครับที่ มันกีดขวางการจราจรในน้ำนะครับหรืออย่างที่ประสบปัญหาอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็คือการที่ผักตบชวาเนี่ยนะครับมัน เจริญเติบโตขวางแม่น้ำนะครับทำให้เรือไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปมาได้นะครับเราก็เลยคิดเอาตัวผักตบชวานี้เนี่ยนะครับมาทำเป็นวัสดุรองนอนนะครับแต่ว่า ในตลาดทั่วไปเนี่ยก็มีการใช้ผักตบชวาเอามาหั่นเป็นท่อนนะครับ ในการที่จะทำเป็นวัสดุรองนอนนะครับแต่ว่าปัญหาที่เราพบก็คือการที่ตัวผักตบชวาเนี่ยนะครับบริเวณที่ลำต้นของเขาเนี่ยนะครับจะมีลักษณะเป็นแว็กซ์เคลือบอยู่เพราะฉะนั้นตอนที่น้ำหยดลงไปในแว็กซ์ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะไม่มีการดูดซับนะครับเพราะฉะนั้นเลยก็เลยเป็นปัญหาในเรื่องของการดูดซับสิ่งขับถ่ายนะครับซึ่งถ้าตัววัสดุรองนอนเนี่ยมันดูดซับสิ่งขับถ่ายไม่ดีก็จะส่งผลให้ ตัวสิ่งขับถ่ายที่ออกมาเนี่ยนะครับมันตกอยู่ที่พื้นกรงนะครับแล้วก็ ตัวสัตว์เนี่ยอาจจะไปเหยียบหรือว่าไปโดนนะครับทำให้ปัญหา สุขภาพสัตว์ตามมาได้นะครับเราก็เลย คิดเอาตัวผักตบชวาเนี้ยนะครับมาทำการแปรรูปนะครับเพื่อให้ได้ ลักษณะที่สามารถดูดซับสิ่งขับถ่ายได้เร็วนะครับ ตัวผักตบชวาอันนี้เนี่ยนะครับเราก็นำมาผ่านกระบวนการนะครับโดยเริ่มแรกเนี่ยเราไปเก็บผักตบชวานะครับเลือกเอามาเฉพาะส่วนที่เป็นก้านแบบนี้นะครับซึ่งจะเป็นก้านสดจะดีกว่าก้านที่เป็น ก้านแห้งนะครับเพราะว่าลักษณะก้านแห้งเนี่ยมันจะมีความเหนียวกว่าก้านสดนะครับทำให้การปั่น ยากขึ้นนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอา ก้านผักตบชวามาหั่นเป็นชิ้นขนาดประมาณ 2-3 เซนติเมตรนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ ก็เอาไปล้างน้ำนะครับล้างน้ำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ก้านผักตบชวาที่สะอาดนะครับแล้วเราก็นำเอาผักตบชวานั้นเนี่ยมาปั่นนะครับด้วยเครื่องปั่นน้ำผลไม้นะครับอันนี้คือเราทำในสเกลเล็กเราก็ใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ส่วนอนาคตถ้าเป็นสเกลใหญ่เราก็พัฒนาเครื่องมือขึ้นมาทดแทนอีกทีหนึ่งนะครับพอปั่นได้เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็กรองเอาตัวกากใยนะครับ ที่ได้จากการปั่นนะครับมันก็จะได้ตัวกากใยของตัว ผักตบชวานะครับมาผสมกับตัวประสานนะครับจากนั้นเราก็ขึ้นรูปนะครับให้มีลักษณะเป็นแผ่นนะครับหรือใครอาจจะทำเป็น ลักษณะเป็นเพลเลตเป็นเม็ดแท่งดินสอ ก็ได้นะครับก็แล้วแต่ประโยชน์ในการใช้งานนะครับ เมื่อเอามาขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็นำไปตากแดดนะครับซึ่ง ถ้าทำเป็นแผ่นความหนาประมาณครึ่งเซนเนี่ยนะครับจะใช้เวลาในการตากแดดที่เป็นแดดจัดๆเนี่ยประมาณ3แดดนะครับหรือว่าประมาณ3วันนะครับ2วันแรกเนี่ยจะเป็นด้านหน้าด้านบนนะครับส่วนวันสุดท้ายเนี่ยเราจะกลับด้านนะครับแล้วก็ผึ่งอีกด้านหนึ่งนะครับก็จะได้วัสดุชิ้นงานที่มีความชื้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 40% นะครับ ซึ่ง การที่เรามีความชื้นในชิ้นงานน้อยเนี่ยนะครับมันจะช่วยทำให้วัสดุ ชิ้นงานของเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บรักษาไว้ได้นานมากขึ้นนะครับโดยเราทำการทดลองนะครับเก็บวัสดุชิ้นงานเนี่ยในถุงพลาสติกที่ซีล ปิดสนิทนะครับเป็นเวลา 3 เดือนนะครับ หลังจากนั้นเราก็เอามาทำการเพาะเชื้อนะครับตรวจหาเชื้อรานะครับซึ่ง พบว่าตัววัสดุรองนอนของเราเนี่ยนะครับไม่มีเชื้อราเจริญเติบโตนะครับนั่นแปลว่า ตัวความชื้นที่มีอยู่ในชิ้นงานเนี่ยนะครับมันไม่เหมาะสมนะครับสำหรับการเจริญเติบโตของเชื้อราได้นะครับ สำหรับการใช้งานเนี่ยนะครับ ลักษณะของ วัสดุรองนอนโดยทั่วไปนะครับเราจะใช้ขี้เลื่อยหรือว่าตัว ซังข้าวโพดนะครับ วางปูนะครับไว้ที่พื้นกรงนะครับซึ่งปัญหาของตัว ซังข้าวโพดเนี่ยนะครับสิ่งที่เราเห็นก็คือบริเวณก้นถุงเนี่ยนะครับเราจะเห็นเป็นฝุ่นนะครับเพราะฉะนั้นตอนที่เราเทซังข้าวโพดลงไปในกรงเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นคือฝุ่นเหล่านี้เนี่ยจะฟุ้งขึ้นมานะครับแล้วถ้าเราไม่ได้ปิดแมสนะครับเราเองเนี่ยก็จะได้รับตัวฝุ่นจากซังข้าวโพดอันนี้ด้วยนะครับซึ่งจะทำให้ผู้เลี้ยงเนี่ยนะครับมีความเสี่ยงในการที่จะเป็น โรคภูมิแพ้ได้ในอนาคตหรือถ้าเราเลี้ยงสัตว์นะครับและเราต้องเอา ขี้เลื่อยหรือว่าซังข้าวโพดอันนี้เนี่ยไปเคาะทิ้งในถังขยะเนี่ยนะครับ ก็มันก็จะเกิดเป็นฝุ่นฟุ้งขึ้นมานะครับซึ่งก็จะทำให้ คนเลี้ยงเนี่ยนะครับมีการหายใจเอาฝุ่นเหล่านี้เข้าไปในทางเดินหายใจด้วยนะครับซึ่งจะทำให้มีความเสี่ยงในการเป็นภูมิแพ้ได้นะครับเราก็เลยดีไซน์ลักษณะชิ้นงานเนี่ยนะครับให้มีลักษณะเป็นแผ่นนะครับเพื่อที่เวลานำไปใช้งานเนี่ยนะครับเราก็นำเอาไปวางไว้ที่พื้นกรงนะครับเสร็จแล้วนะครับพอ วัสดุ มีการใช้งานนะครับก็จะมีการเปียกชื้นนะครับเราก็สามารถที่จะยกขึ้นมาเป็นแผ่นแล้วก็เอาไปทิ้งได้นะครับซึ่งลักษณะ ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ ตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับมันไม่มีการฟุ้งกระจายของพวกสารก่อภูมิแพ้ขึ้นมาได้นะครับ ลักษณะชิ้นงานที่เป็นแผ่นนี้เนี่ยนะครับก็คือจะเหมาะสำหรับสัตว์จำพวกกิ้งก่าจำพวกงูนะครับจำพวกเม่นแคระนะครับ หรือว่าพวกเต่านะครับซึ่งสัตว์เหล่านี้เนี่ยเขาจะไม่มีพฤติกรรมนอนซุกใต้วัสดุรองนอนแต่ถ้าเป็นพวกหนูนะครับก็จะมีพฤติกรรมที่จะต้องซุกเข้าไปใต้วัสดุรองนอนเพราะฉะนั้นถ้าเรานำชิ้นงานอันนี้ไปใช้กับหนูเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ผักตบชวาที่ปั่นละเอียดนะครับเอามา เป็นลักษณะเป็นฝอยแห้งเนี่ยนะครับเอามาใส่กรงให้เขาด้วยนะครับเพื่อให้เขาสามารถที่จะซุกตัวซ่อนลงไปใต้วัสดุรองนอนเหล่านี้ได้นะครับซึ่งก็จะเป็นการส่งเสริมพฤติกรรมตามธรรมชาติของตัวสัตว์ครับ ในตัววัสดุอื่นที่เรามองเนี่ยนะครับ ก็จะมีพวกที่จะมีลักษณะเป็น เยื่อใยนะครับหรือว่ามีลักษณะที่สามารถดูดซับน้ำได้อย่างเช่น ต้นกล้วยนะครับซึ่งเขาก็จะมี ลักษณะใหญ่ตรงกลางนะครับคล้ายกับผักตบชวานะครับซึ่งอันนี้ก็จะสามารถที่จะ ดูดซับ สิ่งขับถ่ายได้หรือว่าตัวชานอ้อยเองนะครับชานอ้อยก็จะมี คุณสมบัตินะครับในการเป็นเยื่อใยเล็กๆนะครับก็สามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันนะครับหลังจากที่ชิ้นงานนี้นำเสนอผ่านไปเนี่ยนะครับก็มี บางที่นะครับก็ใช้กากมันสำปะหลังนะครับเอามาทำเป็นวัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายเช่นเดียวกับเรานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเกษตรกรก็สามารถที่จะ นำเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรเนี่ยนะครับเอาไป พัฒนานะครับหรือว่าไปปรับปรุงนะครับ เป็นตัววัสดุรองนอนได้ครับ โดยทั่วไปเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นขี้เลื่อยหรือว่าเป็นตัวซังข้าวโพดเนี่ยนะครับเราจะทำการเปลี่ยนวัสดุรองนอนเนี่ยทุก 3 วันนะครับเพื่อไม่ให้เกิดการสะสมของแก๊สแอมโมเนียนะครับที่อยู่ในกรงนะครับเพราะฉะนั้นในสัตว์ทดลองเนี่ยเขากำหนดไว้เลยว่า 3 วันนะครับให้เปลี่ยนทีหนึ่งแต่ถ้ากรณีของหนูที่เป็นหนูเบาหวานนะครับสิ่งที่เกิดที่ ข้อกำหนดเนี่ยก็คือจะต้องเปลี่ยนวัสดุรองนอนทุกวันนะครับเนื่องจากหนูเบาหวานเนี่ยเขามีการขับถ่ายปัสสาวะออกมาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของความถี่ในการเปลี่ยนเนี่ยนะครับมันขึ้นอยู่กับปัจจัยนะครับก็คือ ชนิดของสัตว์นะครับว่าสัตว์ชนิดนั้นเนี่ยตัวเล็กตัวใหญ่นะครับเขาถ่ายปัสสาวะออกมามากน้อยเพียงไรนะครับ อีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนของตัวสัตว์นะครับที่อยู่ในกรงถ้ามีมากไปสิ่งขับถ่ายก็จะออกมาบ่อยนะครับเพราะฉะนั้นก็ จะต้องทำการเปลี่ยนบ่อยมากขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้เนี่ยนะครับผู้เลี้ยงสัตว์เนี่ยจะต้องไปประเมินอีกทีหนึ่งว่า ตัว วัสดุรองนอนเราเริ่มมีกลิ่นแล้วหรือไม่ถ้าเราได้รับรู้สึกว่ามันมีกลิ่นแอมโมเนียเนี่ยนะครับก็สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วเพราะว่าประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นของสัตว์ที่เป็น exotic ต่างๆเนี่ยเขาจะมีประสาทการดมกลิ่นที่ดีกว่าเรานะครับ คือโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับตัวผักตบชวาเองเนี่ยนะครับ ตัวรากเขาเนี่ยมีสมบัติในการที่จะดูดซับสารพิษนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าในบ่อบำบัดน้ำเสียของโรงงานหลายที่เนี่ยเขาจะใช้ผักตบชวาเนี่ยนะครับเอาไปบำบัดน้ำเสียจากโรงงานนะครับโดยตัว รากเขาเนี่ยจะดูดซับสารพิษเข้ามาและผักตบชวาเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตัวสารพิษเขาเนี่ยจะถูกดูดซึมเข้าในส่วนรากนะครับไม่ขึ้นมาสู่ส่วนใบหรือว่าส่วนก้านใบเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราก็ใช้ตัวก้านผักตบเนี่ยนะครับเอามาใช้ ในการเป็นวัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายได้นะครับโดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องของสารพิษนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเราไปเอามาจากแหล่งน้ำเปิดนะครับเช่นแม่น้ำลำคลองทั้งหลายเนี่ยนะครับเรื่องของปริมาณสารพิษเนี่ยก็จะลดน้อยลงไปได้นะครับแล้วก็ตัวชิ้นงานของเราเนี่ยนะครับทำมาจากวัสดุธรรมชาติ 100% นะครับเพราะฉะนั้น ไม่ต้องกังวลว่าจะส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ เราใช้งานเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถนำเอาวัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายอันนี้เนี่ยไปแช่ในน้ำนะครับแช่ในน้ำเสร็จเนี่ยนะครับ แล้วก็เราอาจจะใช้การกวนเพิ่มขึ้นนิดหนึ่งนะครับ ก็จะทำให้ตัวชิ้นงานเนี่ยแตกยุ่ยสลายออกมานะครับเป็นฝอยเล็กๆนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะเอา ตัวชิ้นงานอันนี้เนี่ยนะครับที่ผ่านการแช่น้ำแล้วก็ยุ่ยแล้วเนี่ยเอาไปทิ้งที่โคนต้นไม้ได้นะครับซึ่งตัวชิ้นงานเนี่ยนะครับมันก็จะมีการดูดซับพวกปัสสาวะนะครับก็เป็นสารพวกยูเรียนะครับเป็นแล้วก็ถูกแบคทีเรียเปลี่ยนเป็นแอมโมเนียนะครับซึ่งจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับต้นไม้นะครับใช้ไนโตรเจนในการเจริญเติบโตได้นะครับซึ่งชิ้นงานอันนี้เนี่ยนะครับเราไม่ต้องเอาไปทิ้งขยะเป็นขยะนะครับเราเอาไปทิ้งไว้โคนต้นไม้มันจะกลายเป็นปุ๋ยได้นะครับซึ่งก็เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมครับ ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็มีการพัฒนานะครับจากฟอร์มที่เป็นวัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายนะครับ ก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับเอาตัว ผักตบอันนี้เนี่ยนะครับ ไปทำเป็นบ้านของหนูนะครับอันนี้ก็ทำให้หนูเนี่ยสามารถเข้าไปหลบซ่อนนะครับตัวเพราะว่าพฤติกรรมของหนูเนี่ยเขาชอบอยู่ในที่มืดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การทำเป็นบ้านหนูนะครับก็ทำให้ หนูเนี่ยสามารถเข้าไปนอนหรือว่าหลบซ่อนตัวเองได้นะครับก็จะทดแทนการมุดลงไปในขี้เลื่อยได้นะครับหรือ อีกเด็กอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยนะครับเขาเอาตัวใยที่เกิดจากผักตบชวาอันนี้เนี่ยนะครับเอาไปยัดไส้หมอนนะครับแทนตัวนุ่นหรือว่าแทนใยสังเคราะห์นะครับโดยเด็กกลุ่มนั้นเนี่ยเขาก็เอาตัวผักตบเนี่ยนะครับแล้วก็ไปผสมกับ พืชบางชนิดที่มีกลิ่นหอมเช่นใบเตยนะครับใบมะกรูดนะครับพวกนี้นะครับผสมลงไปในเนื้อ ของเยื่อใยนะครับก็ทำให้ เป็นหมอนสมุนไพรได้นะครับและอีกอย่างหนึ่งสมบัติของพวกกะเพราพวกตะไคร้ พวกมะกรูดพวกนี้เนี่ยนะครับ เขา มีสมบัติในการที่จะไล่แมลงในบางส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเยื่อใยของ หมอนที่เรายัดไส้ด้วยผักตบชวาร่วมกับ พืชสมุนไพรบางชนิดเนี่ยนะครับก็จะช่วย ลดปริมาณของไรฝุ่นได้นะครับเราใช้คำว่าลดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่อผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะครับกลิ่นมันก็จะค่อยๆจางหายไปนะครับเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยนะครับเราก็ จะต้องมีการเปลี่ยนตัวพืชสมุนไพรใส่เข้ามานะครับเพื่อให้มันมีกลิ่น หอมและก็มีสมบัติในการที่จะไล่แมลงนะครับ แล้วก็มีเด็กกลุ่มหนึ่งนะครับที่นำเอาผักตบชวาในลักษณะแผ่นอันนี้เนี่ยนะครับไปทำเป็นลักษณะของกระทงนะครับซึ่งแนวคิดอันนี้เนี่ยนะครับเราได้มาจาก เมื่อลอยกระทงที่ผ่านมานะครับ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยนะครับเป็นแหล่งที่ จัดงานลอยกระทงและมีประชาชนจำนวนมากเนี่ยนะครับเข้ามาเที่ยวแล้วก็มีการลอยกระทงเกิดขึ้นนะครับสิ่งที่ตามมาก็คืออะไรก็คือจำนวนกระทงจำนวนมากมายมหาศาลเลยนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยเนี่ยต้องดำเนินการเก็บแล้วก็นำเอาไปกำจัดนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการเก็บ มีค่าใช้จ่ายในการกำจัดขยะจำพวกกระทงเหล่านี้นะครับ ซึ่งกระทงบางอย่างเนี่ยก็มีการติดเข็มหมุด ซึ่งการเอาไปกำจัดเนี่ยก็ต้องไปทำการแยกเข็มหมุดออกไปนะครับเพื่อที่จะเอาไปทำอย่างอื่นไปรีไซเคิลหรือว่าเอาไป reuse ต่อไป ซึ่งตรงนี้มันใช้แรงงานมากนะครับ น้องเขาก็เลยได้ในไอเดียที่จะเอาตัววัสดุรองซับสิ่งขับถ่ายอันนี้เนี่ยนะครับ เอาไปทำเป็นรูปแบบของกระทงนะครับ ซึ่งตัวรูปแบบของกระทงอันนี้เนี่ยนะครับไม่ใช่ ชิ้นงานประดิษฐ์ทางด้าน หัตถศิลป์ธรรมดานะครับ น้องเขาก็มีการเอาความรู้ที่ได้จากการเรียนวิชาจุลชีววิทยาเนี่ยนะครับเอามาใช้ประโยชน์นะครับ โดยเรามีการ ทดลองอันหนึ่งที่มีการแยกแบคทีเรียที่ย่อยสลายเซลลูโลสนะครับจากเต่านะครับจากวัวพวกนี้เนี่ยนะครับเอาแบคทีเรียที่แยกได้เหล่านั้นเนี่ยมาผสมในชิ้นงานนะครับ เพื่อให้เวลาเรานำเอากระทงอันนี้เนี่ยนะครับไปลอยนะครับ พอแบคทีเรียสัมผัสน้ำเนี่ยนะครับเขาก็จะมีสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมสำหรับการเจริญเติบโต เขาก็จะย่อยสลายตัว กระทงอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นกระทงที่ใช้ลอยเนี่ยนะครับพอเราเก็บขึ้นมาเนี่ยนะครับเราไม่ต้องขนไปทิ้งเลยนะครับ เราเอาไปกองไว้ตามโคนต้นไม้ได้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ซึ่ง ผลงานชิ้นนี้เนี่ยนะครับนิสิตคณะเทคนิคการสัตวแพทย์เนี่ยได้รับทุนนะครับให้นำเสนอที่ผลงานที่ โตเกียว University นะครับที่ ประเทศญี่ปุ่นนะครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะเทคนิคการสัตวแพทย์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนนะครับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ 025798574 ถึง 5 นะครับแล้วก็เรียนสายอาจารย์พีระนะครับหรืออีเมลนะครับ pvettech@yahoo.com นะครับก็สามารถติดต่อมาได้ครับ
อยู่ดินกินดี โดยสำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์